สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานเปิดงานสัมมนาทางวิชาการประจำปีของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและทรงร่วมการสัมมนาประจำปีของหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ครั้งที่ 8วันนี้เวลา 8:02 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานเปิดงานสัมมนาทางวิชาการประจำปีเฉลิมพระเกียรติพลเอกหญิงศาสตราจารย์กิตติคุณดร.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 เรื่องเล่าจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีน จัดโดยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเพื่อเผยแพร่ต้นแบบความเป็นทหารวิชาการทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์สอนนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครบ 45 ปีและเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างสถาบันการศึกษาโดยมีนักวิชาการอาจารย์รวมถึงนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาทั้งของทหารและพลเรือนเข้าร่วมงาน โอกาสนี้ทรงแสดงปาฐกถาพิเศษเรื่องเล่าจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนทรงถ่ายทอดพระประสบการณ์ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในหลายวาระหลายโอกาสรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนในอดีตตั้งแต่สถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนจนถึงปัจจุบันอาทิความร่วมมือไทยจีนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ และการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 โดยทรงนำนักเรียนนายร้อยและคณะข้าราชการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าไปทัศนศึกษาสถานที่สำคัญณเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทางเทคโนโลยีและนวัตกรรมของจีนจากประสบการณ์ตรงและจากสถานที่จริงเช่นเทคโนโลยีการนำโดรนมาใช้ในกิจวัตรประจำวันการประกอบอาชีพด้านการเกษตรและอุตสาหกรรมภาพยนตร์การใช้เครื่องมือคลาวด์และ AI และเทคโนโลยีกระดานอัจฉริยะเขียนแล้วสามารถแปลเป็นตัวพิมพ์ซึ่งสามารถนำไปต่อยอดใช้ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนได้เป็นต้น จากนั้นทรงร่วมการสัมมนาประจำปีของหอจดหมายเหตุต่างประเทศ ทูลกระหม่อมอาจารย์ครั้งที่ 8 ภายใต้หัวข้อ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน มุมมองจากเอกสารหอจดหมายเหตุของชาติมหาอำนาจและเพื่อนบ้าน โดยมีวิทยากรจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า วิทยาลัยการศึกษานานาชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศจีน มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร และมหาวิทยาลัยศิลปากร นำเสนอเอกสารจดหมายเหตุจากสาธารณรัฐประชาชนจีน สหพันธรัฐรัสเซีย ราชอาณาจักรกัมพูชา สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และ สหพันธรัฐมาเลเซีย ในมุมมองต่อความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน สำหรับหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ เป็นโครงการในพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2535 ในชื่อ โครงการจดหมายเหตุต่างประเทศ กองวิชาประวัติศาสตร์ ส่วนการศึกษา ต่อมาได้รับพระราชทานชื่อใหม่เป็นหอจดหมายเหตุต่างประเทศ ทูลกระหม่อมอาจารย์ เมื่อปี 2565 จัดตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมและจัดเก็บเอกสารที่เกี่ยวกับประเทศไทยจากหอจดหมายเหตุของต่างประเทศ โดยมีพระราชประสงค์เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนและการวิจัยของอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเพื่อนักวิชาการอาจารย์นิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรี ปริญญาโทและปริญญาเอกรวมถึงผู้สนใจสามารถค้นอ่านและนำเอกสารดังกล่าวไปใช้ได้อย่างทั่วถึง จากการดำเนินการอย่างต่อเนื่องได้มีการรวบรวมจัดเก็บข้อมูลจากเอกสารและแปลงเป็นเอกสารดิจิทัลเพื่อนำมาวิเคราะห์จัดหมวดหมู่และจัดระบบเอกสารข้อมูลในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์บรรจุลงในหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์และได้มีการพัฒนาองค์ความรู้ของหอจดหมายเหตุในเชิง นวัตกรรมเพื่อเป็นตัวแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในการบริหารจัดการเอกสารต่างประเทศอย่างเป็นระบบครบกระบวนการเป็นต้นแบบสำคัญในการค้นคว้ารวบรวมจัดเก็บเผยแพร่และการพัฒนาระบบ มีชุดข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์สำคัญของไทยในต่างประเทศที่ถูกนำมาพัฒนาอาทิชุดข้อมูลเอกสารสำคัญของไทยสมัยสงครามเกาหลีและสงครามโลกจากการรวบรวมเอกสารจาก 5 ประเทศ ชุดข้อมูลสำคัญในช่วงสงครามเย็นทั้งค่ายโลกเสรีค่ายคอมมิวนิสต์จากการรวบรวมเอกสารจาก 11 ประเทศ และชุดข้อมูลเอกสารประวัติศาสตร์ไทยกับกลุ่มอินโดจีน โดยการรวบรวมเอกสารสมัยสงครามเย็น และสมัยหลังสงครามเย็น จากสมาคมอาเซียนสู่ประชาคมอาเซียนจาก 14 ประเทศ โดยชุดข้อมูลเหล่านี้จะมีการจัดทำคำอธิบายชุดรับข้อมูลตามมาตรฐานสากล เพื่อให้สามารถระบุรายละเอียดและแหล่งข้อมูล ให้ผู้ใช้ข้อมูลสะดวกในการสืบค้น และใช้ประโยชน์ในการจัดทำบัญชีข้อมูลของประเทศ อีกทั้งได้ดำเนินการแปลและให้บริการความรู้จัดเก็บไว้ในคลังข้อมูลดิจิทัล ในหอจดหมายเหตุต่างประเทศ ทูลกระหม่อมอาจารย์ เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในเชิงวิชาการด้านจดหมายเหตุต่อไป